หลังจากการสลายการชุมนุมรอบศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงของกลุ่มกปปส.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณได้ปราศัยเพื่อทำความเข้าใจกับมวลชนว่าได้แสดงออกเพื่อคัดค้านการเลือกตั้งบรรลุความมุ่งหมายแล้วขอให้มวลชนกลับไปยังที่ตั้งยังถนนราชดำเนิน แต่ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยหรือกลุ่มคปท.ได้นำมวลชนเข้ามายังบริเวณด้านหน้าอาคารกีฬาเวทสองเพื่อยื่นหนังสือให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ระงับการเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างการชุมนุมของกลุ่มคปท.เกิดเหตุชุลมุนขึ้นตรงประตูทางเข้าอาคารกีฬาเวทสองเมื่อเกิดการผลักดันกันระหว่างตำรวจ และมวลชนคปท.โฆษกบนรถเวทีคปท.ได้ประกาศให้มวลชนถอยห่างออกจากประตูเหตุการณ์จึงคลี่คลายลง และตำรวจได้ยืนรักษาการด้านหน้าประตูทางเข้าอาคารกีฬาเวทสองขณะที่มวลชนคปท.ยังคงชุมนุมอยู่ภายในศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง แม้การชุมนุมทางการเมืองหลายๆ ครั้งจะเกิดความตึงเครียดและมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและมวลชน แต่ระหว่างการชุมนุมของกลุ่มคปท.ก็ยังคงมีสิ่งสวยงามเกิดขึ้น นั่นคือการรักษาความสะอาดของมวลชน พี่จารุภาใจพรหมเมืองมวลชนคปท.จากจังหวัดระยองกำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บขยะบริเวณพื้นที่ชุมนุมโดยพี่จารุภาได้เปิดเผยว่าเธอติดตามข่าวการชุมนุมจากทีวีช่องบลูสกายและ เอ เอส ที วี ในระหว่างการชุมนุมจะอาสาช่วยเก็บขยะในพื้นที่ชุมนุม
ก็ ก็ช่วยๆกันนะให้มันมันดูสะอาดดูอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรา ก็มันเหมือนบ้านของเราเองเราต้องช่วยทำความสะอาดด้วย อ้าวไม่ว่าจะอยู่ที่ที่ร่วมชุมนุมหรือว่าที่วัดที่อะไรไปที่ไหนก็ต้องช่วย มันให้รู้สึกถึง อะไรตัวตนของเราที่ว่า เออ มันมีจิตใจของเราที่ว่า จะยังไงอะดี มันจะดีหรือไม่ดี มันจะอยู่ระดับไหนอ่ะเราดูวัดแต่ส่วนมากนี่ก็จะช่วยกันเยอะค่ะบางกลางคืนเขาก็ช่วยกันกวาดกันอะไร
แล้วพี่ไม่รังเกียจงานพวกเก็บขยะเหรอครับพี่
นี่มือนี่เก็บเปล่าๆไม่ต้องใช้อะไรเลยมือรวบเอาหมด เป็นเศษอาหารเป็นเศษเป็นน้ำลายเป็นเสลดอะไรของเขาเนี่ยเราเก็บเอาหมด แล้วคนอื่นเขาก็เอาผ้าถุงมือมาใส่บางทีไม่อยากใส่ก็มีพวกถุงมือ เยอะแยะ
แล้วพี่ไม่กลัวเชื้อโรคเหรอ
<laughs>
พี่ไม่กลัวเชื้อโรคเหรอ
เชื้อโรคมันมันมันล้างได้ค่ะแต่ใจเราถ้าสกปรกมันล้างมันยากนะ <laughs>
แล้ว ทุกที่ที่ไปพ่อครูช่วยเก็บขยะนี้
ก็ช่วยช่วยเก็บขยะช่วยงาน
ทุกที่
ใครทำอะไรช่วยก็ช่วยเขามีแบบจะยกยกของทำอะไรก็ช่วยเขา
แล้วถ้าการชุมนุมยืดเยื้อไปเรื่อยๆพี่จะอยู่ไปเรื่อยๆหรือไง
โอ้นี่ อยากจะกลับหลายหนแล้วแต่ว่า มันมันเหมือนไม่รู้ค่ะมันเหมือน ใจมันเป็นเหมือนห่านเก่ามั้ง ก็พอจะไปจะไป มันก็สงสารเขาไม่ได้เรากลับไม่ได้เพราะว่าคนน้อย ก็ต้องช่วยช่วยกันไปแบบรู้สึกภูมิใจที่เราได้ทำ
ไม่รังเกียจด้วย
เพราะว่าส้วมเนี่ยถ้าเต็มนะถ้าส้วมเต็มเนี่ยคนอื่นไว้เต็มเนี่ยถ้ามันตันแบบ กระดาษทิชชู่ไอ้ผ้าอนามัยเนี่ยก็เอามือเนี่ยล้วงไม่ได้ล้างเลย เพราะเราคิดว่า ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้
อันนี้มีใครมอบหมายให้ทำไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ทำเองเหรอ
<laughs> ได้
นอกจากพี่จารุภาแล้วพี่สมพงษ์คงคุ้มมวลชนจากจังหวัดสุราษฎร์ที่มาชุมนุมต่อเนื่องเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้วโดยพี่สมพงษ์มาอยู่กับกลุ่มคปท.ถนนพิษณุโลกข้างทำเนียบรัฐบาลเขาเปิดเผยว่าจะอาสาช่วยเก็บขยะและดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่ชุมนุม
ชอบให้บ้านเมืองสะอาดดีครับ อยากเป็นบ้านเมืองของเราคือให้คนไทยทุกคนช่วยกัน ดูแล คือสถานที่ราชการคือเป็นของคนไทยทุกคนนะครับ ไม่อยากให้มันดูแล้วมันไม่สะอาดตาครับต้องช่วยกัน
มีใครมอบหมายหรือเปล่า
ไม่ครับ ทำ อาสาทำเองเลยครับ ก็ทำอย่างนี้ประจำครับอยู่ที่คปทก็บาดตอนเช้าตอน ตอนเช้าก็ตอน เนี่ยตอนค่ำ จะทำอย่างนี้ประจำทำอยู่สี่ห้าคนครับ ก็คนใต้ทั้งนั้นอ่ะ ที่ช่วยกัน มันดูแล้วมันสะอาดดีครับ
พี่ไม่รังเกียจเหรอครับเก็บขยะแบบนี้
ไม่ไม่ไม่รังเกียจชอบอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันไม่มีขยะครับที่บ้านผม
แล้วพี่อายเขาไหมครับเวลาเดินเก็บขยะ
ไม่อายครับไม่อายครับ เราเรามากู้ชาติครับ อยากทำให้เมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับ
แล้วการชุมนุมถ้ามันยืดเยื้อไปเรื่อยๆพี่จะอยู่ไปเรื่อยๆหรือยังไง
ครับอยู่ไปเรื่อยๆครับ แต่ จะช่วยเนี่ยมาช่วยกู้ชาติทั้งพี่น้องประชาชนและก็ ทั้ง ทั้งประเทศครับ
เวลาเดินเก็บขยะเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรแบบขยะเน่าๆเละๆอย่างเงี้ยมันมันเก็บยากไหมครับ
ไม่ยากครับเก็บได้ทั้งนั้นครับ
แล้วไม่ใส่ถุงมือเลยนะครับ
บางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่มีถุงมือก็เก็บไปอย่างนั้นนะครับก็ไปล้างมือเสร็จทำภารกิจเสร็จก็ล้างมือ
แล้วหลังจากทำกิจกรรมแบบเนี้ยสลายชุมนุมมันก็ดูสะอาดใจพี่รู้สึกยังไง
ดูสบายใจครับที่เห็นสถานที่ที่เรามาชุมนุมมันสะอาดขึ้นครับ ก็มี แกนนำก็สั่ง บางทีก็ก็พูดนะบางทีก็คนที่มาชุมนุมเขาก็ ไม่ คือพูดง่ายๆว่า เขา กำลังชุมนุมไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจกันเรื่อง บริเวณที่สถานที่ที่มา เพราะ มันมันน้อยคนนะครับ ที่จะดูสถานที่ให้สะอาดสถานที่ของเป็นของประชาชนทุกคน ทั้งประเทศ ช่วยกันรักษาผมก็พูดอย่างนี้ทุกคน
การชุมนุมทางการเมืองส่วนใหญ่จะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะการรักษาความสะอาดในพื้นที่ชุมนุม แต่การชุมนุมของกลุ่มคปท.มีจิตอาสาที่สมัครใจเก็บขยะ รักษาความสะอาด ทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ในการชุมนุม
เพราะว่าการชุมนุมของพวกเราเนี่ยคือเราเป็นอารยชนเราไปที่ไหนเราไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนให้กับที่นั่นดังนั้นนะคะทุกคนเนี่ยจะมีจิตสำนึกคนที่มาชุมนุมของกลุ่มพวกเราเนี่ยนะคะจะมีจิตสำนึกว่าความสะอาดก็สำคัญเพราะว่าการที่เราทิ้งขยะเรี่ยราดหรือการที่เราไม่ไม่ไม่ดูแลความสะอาดเนี่ยจะทำให้เป็นภาระของคนข้างหลังดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยแต่ละคนนะคะไม่ต้องบอกคือเราจะมีถุงหิ้วจะมีถุงดำที่เราจะพกติดตัวกันตลอดนะคะก็คือพอเสร็จจากภารกิจแต่ละที่แล้วเนี่ยเราก็จะช่วยกันเก็บค่ะก็เรารู้สึกก็ภูมิใจและขณะเดียวกันเราเห็นเขาเก็บสิ่งที่เราทนไม่ได้ก็คือเราต้องเก็บช่วยเขาค่ะ ค่ะเหมือนเหมือนที่เมื่อกี้ที่พี่เขาเก็บแล้วเราเดินผ่านมาเราก็ช่วยเก็บค่ะของของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะเดินกลางถนนนะคะเราจะเดินขบวนไปไหนนะคะจะมีการแจกส้มจะแจกผลไม้แจกอาหารเราก็จะมีถุงของเราติดตัวส่วนใหญ่นะคะสังเกตได้เลยเราจะมีถุงติดตัวแล้วเราก็มาใส่ในถุงของเราแล้วก็เก็บไว้เพื่อเจอถังขยะแล้วก็จะทิ้งหรือบางคนเขาไม่มีเขาก็จะยัดใส่ในกระเป๋ากางเกงสังเกตได้ค่ะลองดูเวลาถ้ามีการชุมนุมใหญ่ๆลองถ่ายลองซูมลองมองหาสิ่งนี้เจอเยอะแล้วเราก็ทำกันประจำอย่างอย่างสมมตินะคะเอาอย่างนี้นะเนี่ยตอนนี้คือขวดน้ำเพิ่งได้มาเมื่อกี้แต่เราหาถังไอขยะไม่เจอเราก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะคะนี่คือสิ่งที่เราทำ
เป็นจิตสำนึกของเราเลย
เป็นคือเป็นจิตสำนึกที่ที่อยู่ในในจิตใจของคนที่มานะคะว่าเอ่อเราควรจะไม่สร้างความเดือดร้อนสังเกตไหมคะว่าเราไปชุมนุมแต่ละที่เราไม่เคยทำร้ายใครอย่างตำรวจเราล้อมก็จริงแต่เราแสดงพลังเราเฉยๆว่าถ้าเราจะทำเราทำได้แต่เราไม่ทำค่ะเหมือนกันขยะการไปชุมนุมแต่ละที่เราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนข้างหลังเพราะว่าเจ้าของพื้นที่ไม่ว่าเจ้าของบ้านที่เขาเขาเสียสละพื้นที่หน้าบ้านให้เรานั่งให้เราอยู่หรือว่าเรานอนนั่นนะคะคือสิ่งที่หลังจากเราเราเราจะต้องย้ายสถานที่แล้วไม่ว่าเศษขยะกระดาษแก้วขวดเราจะเก็บให้หมดค่ะ
แม้ข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะยังไม่บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างการชุมนุมทั้งที่อยู่ในที่ตั้งและเมื่อเคลื่อนขบวนไปยังที่ต่างๆ การช่วยกันรักษาความสะอาดก็สะท้อนถึงจิตใจของกลุ่มผู้ชุมนุม และเป็นตัวอย่างให้กลุ่มการชุมนุมอื่นๆนำไปปฏิบัติตาม สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็นับได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่งแล้ว ทีมข่าวเฉพาะกิจ fmtv รายงาน